นี่ก็ได้นี่ เอาอันที่มีท่อตะปูแล้ว ใต้ล่างอันนั้นนะ
หักเลย หักเลย
นี่ก็ได้นี่ เอาอันที่มีท่อตะปูแล้ว ใต้ล่างอันนั้นนะ
ค้อนไปไหน
ลงทะเบียนบ้านที่นี่เลย
ก็เคยได้เด็กคนนี้เคยได้ทุนของพัฒนาสังคมเลย
ไม่ได้หรือเปล่า
แต่เพราะว่าไม่เพราะผมมาที่ไหนผมว่าบ้านยากจนเนี่ยเราจะให้ตังค์ แต่เราจะให้
ครับวันนี้ผมพันเอกกรการนาวิวัฒนิกุลครับรองผอ.รมน.มาเป็นผู้แทนของท่านดร.ประสบสิงหเสนี ในฐานะ ท่านเป็นผู้ว่าแล้วก็เป็นผอ.รมน.จังหวัดก็มอบข้าวสารอาหารแห้งกำลังใจให้เจ้าของบ้านนะครับ ก็เดี๋ยวขอเชิญนายฮอตเจ้าของโครงการ
ก็ โครงการนี้เป็นโครงการที่
อยู่นานมันก็ได้เจ็ดหลัง
เกิดขึ้นจาก การช่วยเหลือของ ช่วงที่โควิดระบาดก็คือมีงบประมาณมาช่วยเหลือ ชาวบ้าน ก็คือผู้ยากไร้ จำนวน 50 หลังของตำบลห้วยยางก็ได้รับการสนับสนุนงบประมาณมาจากสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน ก็ได้ดำเนินการและก็ได้ ร้องขอความช่วยเหลือในเรื่องของช่างก็คือจาก ทหาร หน่วยเฉพาะกิจจงอางศึกนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทางเจ้าหน้าที่ทหารด้วยครับ
ครับผมจ่าสิบเอกธีรพันธ์คำภารกิจได้รับมอบหมายจากพันเอกอริวัฒน์มาลาหอม รองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจจงอางศึกมาทำหน้าที่
หัวหน้าชุดช่าง
ตรงนี้ครับหัวหน้าชุดช่างตรงนี้ครับ
ครับขอบคุณครับ